เฮ้ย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  และนี่คือรายการ
เอามันออกไป
หอยยาดิหอยยาที่2 วันที่แล้วอ่ะและนี่คือรายการ
ทำไมอ่ะ
เชียบคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเอามันออกไปครับพบกับเราทุกวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับนี่คือซีรีส์ที่ถอดรองเท้าออกกำลังกายเพื่อให้เท้าของเรานะครับกล้ามเนื้อมัดเล็กๆได้สัมผัสกับพื้นราบจริงๆบ้างเพราะบางทีบางคนอยู่บนส้นสูงเปลี่ยนมุมมองเท้า
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้เราได้แบเท้าตลอดทั้งสัปดาห์นะครับเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อมัดเล็กต่างๆกระตุ้นเส้นประสาทให้ทำงานตามปกตินะครับเอาละครับวันนี้เริ่มต้นยังไงครับเชอรี่
วันนี้ท่าแรกค่ะ เราจะซ้อมเป็นนักมวยแบบ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้เหรออ่ะ
ใช่ท่าแรกของวันนี้เลย คือก้าวถอยหลังย่อนิดเดียวแล้วแทงเข่าขึ้นมา
อ๋อ โอ้
เป็นแรงเหวี่ยงฮะ
การแทงเข่านี่นอกจากใช้แรงเหวี่ยงมันได้ power นะครับผู้ชมครับ
ใช่ สลับข้างกันนะคะท่าแรก
นี่คือซ้อมไว้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะต้องสูงนิดนึง ต้องแทงให้สูงนิดนึงใช่
ต้องแน่นอนต้องสูงอยู่แล้ว ต้องสูงอยู่แล้วน้องเพราะน้องได้แค่นี้ถ้าเทียบกับพวกพี่
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ชอบจริงนะขิงกันเนี่ย ท่าที่สองครับเชอรี่
ท่าที่สองนะคะ
และลี่ก็ไม่เถียงด้วย
คือสี่หลังแล้วก็ย่อแตะพื้น
โอ้วันนี้เล่น power นะ
เร็วใช่ค่ะ เน้นเป็น power นิดนึง แตะพื้น ท่าที่สาม
ท่าที่สามครับ
push up ค่ะ วิดพื้นธรรมดาเลย
เอาเลยครับลี่
ฮึบ
ผู้ชายพี่จะดูเองผู้หญิงทำไป ท่าที่สามครับเรียบร้อยเมื่อกี้เราเล่นขาไปแล้วแล้วก็มีส่วนอกบ้าง
ท่าสุด ใช่สลับเป็นด้านบนค่ะ
หน้าอกนะครับท่าที่สี่ครับ
สุดท้ายเราจะต้องประกบคู่กัน
เหรอ
แล้ว squat hold ค่ะ ค้างไว้คือเอาหลังชนกัน
ยังไงคุณทำสิ
เอาหลังชนกันแล้วก็
มันคือความไว้ใจแล้วล่ะอันเนี้ย
นี่ค่ะ
อ่า
ค่อยๆย่อตัวลง
อ๋
เป็น squat
อ๋อ
อเตรียม
การเอาหลัง
ค้าง
ตัว
ชนกันแบบนี้เหมือนกับเอาหลังพิงกำแพงถ้าเกิดคุณผู้ชมอยู่คนเดียวเอาหลังพิงกำแพงได้
ไว้ ค้างไว้ ใช่ ใช่
ใช่
เช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้อง
หรืออยู่กับโรก็ได้ โรมันจะถ้ากำแพงบางทีหลังพิงกำแพงมันจะติดมันจะตื้อฮะอยู่กับโรมันจะมีโร
ค่ะ
เอามากั้นเอามาวางขั้นไว้
หรือไม่ได้จริงหมอนข้าง แต่ไม่ใช่หมอนข้างไม่อยากให้แนวขวางนะให้เป็นแนวตั้งเราจะได้ลื่นได้
ใช่ แนวตั้ง ใช่สี่ท่าวัน
เมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้ได้ลองดูนะถ้าเป็นคู่ที่สนุกเลยนะแต่อ่ยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าบางคนอยู่มีคู่ก็เหมือนไม่มี
ใช
มีแฟนอยู่แล้วก็ไม่นึกถึงแฟนเก่า
บางคนนะ แค่บางคน
อ่ะเริ่มต้นแล้วได้เวลาเอามันออกไปครับ
จับเวลา
มาค่ะ
บ้านบึ้ม
ขากว้าง ขากว้าง
บ้าน
สไลด์สะโพกไป
ไม่ได้ว่าใครนะ
แตกแล้วแตกอีก
ไม่ต้องพูดถึงใคร
จะไม่เหลือเสาแล้วนี่พี่
เรื่องอะนะ
อุ้ย
โอ้โห
หัว <laughs> ผมอะ
หยอกนะหยอกอันนี้พูดเล่นใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
พูดเล่น
เขาเป็นมุกเป็นมุกไม่มีความจริงอะไม่มีความจริงเลย
เป็นสคริปต์ทั้งนั้นเลย
เป็นมุก
โอเคทีนี้ก้มแตะสลับหน่อยค่ะช้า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  ช้าช้าๆ โอเค อ่ะหมุนแขนด้านบนค่ะ
เฮ้ยเหลือตั้งนาทีหนึ่ง จะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายนะครับคุณผู้ชมครับเราสามารถใช้ชุดอะไรชุดอยู่บ้านก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับเรามีตัวอย่างอยู่มีอยู่คนหนึ่งเหมือนกัน
อืม <laughs> บางคนนะบางคน
แต่งตัวอยู่บ้าน บางคนครับคุณผู้ชม
อ่ะ
บางคนตั้งแต่ต้นรายการละ
หมายถึงพี่ก็ได้นี่ชุดที่อยู่บ้านชุดนอนก็ได้เนี่ยชุดตรงนี้ใส่นอนก็ได้
อ๋อ โอเคครับ
บางคน
ใช
ทีเขาอาจจะเป็นแฟชั่นเขาก็ได้ครับพี่
่
บางทีต้องหัดดูโลกบ้าง
เป็นท่า
10 วินาทีสุดท้ายครับ ไป5 4 3 2
ย่อ ขึ้นเป็น power นิดนึง
นั่นแหละ
ก็ได้ก็ได้อ่ะเปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนข้างได้ครับ
ลุงฟิตตลอด
โอเค
แต่ยอมรับจริงครับร่างกายพี่
คือ80แล้วแต่แบบฟิตขนาดนี้นี่แบบ
บ้า บอ90ชัดๆว่า80อะไร
เอา90แล้ว ฟิตมากเลย
ท่าที่2ครับท่าที่2ไปทำโชว์หน่อย สลับซ้ายขวา
ย่อลงแตะพื้นมือแตะพื้น
8 7 6 5ไป
ทุกคนแบบกำลังใช้ power อยู่ มีสมาธิ พื้นมันเริ่มแห้งแล้ว <laughs> มันเริ่มลื่นนิดนึง
โอ้โห
เปรี้ย
หนักมาก คุณผู้ชมครับผมหน้ามืดแล้วครับ
ทางนี้
เฮ้ยใช้ได้คุณผู้ชม วันนี้ happy นะ
หัวใจเต้นเร็วอยู่นะ
เพื่อเตรียมไว้ไปกินหมูกระทะได้ หรือไปกินย่างเนยที่
ย่างเนย
ย่างเนย
ช่างช่วย 3 2ไป
สำหรับผู้หญิงถ้าวิดพื้นไม่ไหวก็เอาเข่าลงพื้นได้นะคะ ดันตัวขึ้น
โอ้โห ใช้ได้ใส่ให้หมดก่อน ฐานที่คุณผู้ชมสงสัยว่าทำแบบผมมือซ้นไหม ไม่ซ้นเขาเพราะจังหวะผม เหยียดปุ๊บเนี่ยเพราะเวลาจังหวะผมเหยียดใช่ไหม
ค่ะ
เหยียดปุ๊บแล้วมันพอเราลงแล้วเราผ่อนขณะที่ผ่อนแล้วเก่งแต่ไม่ใช่หัวไปเลย
ใช่ค่ะ
มันลดแรงกระแทกครับ
ถ้าไม่แข็งแรงมันอันตราย
ใช่ลดแรงกระแทก
ใช่
3 2ท่าต่อไปคืออะไร
Squat hold ค่ะ squat
โอ้
อ๋อ
ค้างไว้
สควอต
จำไม่ได้ละ ไป
หลังตรงๆสิ หลังตรงๆสิ
โอ้โห มันมีน้ำหนักของแต่ละคนขึ้นดูดิคุณ
ไม่ขึ้นนะพี่ค้าง
อ๋อค้างเหรอ
หลังตรงๆหลังตรงๆไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้นอ๋อค้างเหรอ
ค้างไว้ค่ะ
อ๋อ
ออกแรงดันกันนิดหน่อย
เหมือนเราอ๋อเหมือนเราดันอยู่กำแพง ที่กระจิบไง
ตาย
ลงอีกหน่อยดิเก็ต
คือพี่เข้าใจไหมว่า
ดีมาก
กำแพงหนูไม่นิ่งเลยอ่ะ
หลัง เดี๋ยวแป๊บนึงคือไม่เข้าใจไหมว่า
2 1ไป
โอเค
หลังกำแพงผมเนี่ย แค่นี้อ่ะ
พี่พิงสบายเลย นี่ก็เรียกว่าเสาหลักเมืองไม่ได้ แล้วแถบเล็ก เหมือนเสาศาลพระภูมิ
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งเห็นลี่ตาเหลือกนะ
แข็งแรงนะ <laughs> นี่แหละ ชอบแซว หนึ่งรอบผ่าน
ไปครับ3 2เฮ้ เฮ้ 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 เฮ้เบก้า
โอเค เปลี่ยนข้าง
เฮ้โหเหนื่อยคุณผู้ชมปวดก้นเลยครับไม่ต้อง เฮ้ โอ้โหใช้ได้ ใช้ได้ โอเคโอ้ย โอ้ย ให้เหนื่อย
เงียบเลย
หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ
ไม่ใช่แค่ข้าวนะเหนียวตอนนี้น้ำลายก็เหนียว
เงียบเลย
หัวน้ำมืด ใช้ได้
10 วินาที
กลับมาเป็น14 ครั้ง ไป เฮ้ยคุณพี่กระโดดหน่อย โอ้โหหายไปดู13โอ้โห ผู้ชม
เอามือยันพื้นนี่มันช่วยเหมือนกันนะ <laughs> ช่วยส่งแรงตัวเองขึ้นมานะ
ใส่ให้หมดเลยไง ใส่หมดไปเลย เอามาทำไม โหใช้ได้ ใช้ได้มากๆ5 4 3ไป ถามว่าทำไมบ๊วยไม่ทำเหมือนเดิมบ๊วยเหนื่อยครับ การที่เราใส่ให้หมดก่อนนะครับคุณผู้ชม แล้ว ใส่ให้หมดไปก่อนนะครับ คือเส้นแรกเอาให้หนักไปเลย แล้วเส้นต่อไปมันจะเบาลงเองครับ หมายถึงว่า เราจะไม่มีแรงเอง
แรงอาจจะเบาลงไปเลย
ถ้าเขาว่าเราออกน้อยแต่ได้มาก โอ้โหให้ไปดูเลยค่ะ4 และ 3 2โอ้ย ฮันเลยตอนนี้131
131ว่ากำลังดีนะคะ อยู่ที่โซนประมาณ 60-65% เนอะ ไขมันกำลังแบบ
60ของลี่แต่มัน
กระดุกกระดิก
70ของลุง80ของลุง
80 ของลุง
3 2
แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว พิงแล้วนะ
หลังตรงๆไว้
พิงแล้วนะ
อันนี้สบายเหมือนได้พัก
เก่งท้อง ย่อลงลึกๆ
จริงๆทำท่านี้ใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับ
ชิวๆ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับเวลาออกกำลังกายเนี่ย คือที่ผมใส่เมื่อกี้จะเห็นว่าผมใส่หมดเลย โอเค ผมใส่หมดแต่ ผมรู้แล้วว่า หมดของผมคือมันดัน สุดขอบกำแพง กำแพงความสามารถของเรานะครับไม่ใช่ว่ากำแพงที่บ้าน นะครับ ผมดันไว้สุดขอบกำแพงความสามารถของเรา พอเราทำไปเรารู้ว่าโอเค มันเหนื่อย heart rate มันสูง แต่ มันมีเส้นบางๆครับถ้าเกิดเรา ทำแบบไม่รู้ตัวเองผมว่าอันนี้อันตราย
ใช่ค่ะ
เราควรทำแบบรู้ตัวเอง และ5และ4และ3ใส่ให้หมดครับพูด
มาค่ะเซตสุดท้าย
ขอให้ทุกคนใส่หมดโดดโดดพี่โดด เก็ตโดด คุณใส่หมดเก็ต ใส่หมดไล่ออกเขานะไม่ต้องไม่เอาไม่ใส่ถ้าใส่ไม่หมดไม่ได้พูดคำคมตอนท้าย
เทปนี้แทบไม่ได้ยินเสียงเก็ตเลยนะ
โอเคเป็นข้างครับ เฮ้ย โดดสูงๆเก็ต สูงกว่านี้ สูงกว่านี้ย่อต่ำกว่านี้ ย่อต่ำโดดสูงย่อต่ำโดดสูงย่อต่ำโดดสูงเก็ตเอาอีก เดี๋ยวเราจะลองทำที่5วินาที ก่อนคุณผู้ชมนะครับ
มาละ มาละ
ไปค่ะ
ไป
ไป
ครับคุณผู้ชมไป โดดเก็ตโดด โดดทุกคน เรียนนะโดดออกมาเลยมาออกกำลังกายไม่ใช่ เก็ตโดดเก็ตอย่าช้า โดดเร็วเฮ้ยโดดเร็ววันหนึ่งสองมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว หันไปดู13มาเก็ตโดด คุณผู้ชมโดดครับ มา4 3 2 1 10 9 8มา ไป อย่าอู้ผู้ชมเรารู้ โอ้โห ปวดขา ปวดอกด้วย นี่อำตัวเอง
15 วิพี่ นี่เดียวรีบมา ยอดเยี่ยม
เวลาเหนื่อยนะคะเงยหน้าขึ้นหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ
ลุกมา
สุดท้ายเฮ้ย
ไปนำคุณผู้ชมไปเลย ทำให้คุณผู้ชมรู้ว่า45 46ยังไหว
ย่อยครับพี่บ๊วย
ได้ ขาสั้น
10 วิสุดท้าย ขาร้อนมาก
5 4 3 2ก็ลงเลยลงเลยโอเคบ๊ายบาย โอ้โห
โอ้ เยี่ยมมาก
คุณผู้ชมครับวันนี้นี่ เฮีย สุดสุดวันนี้สุด happy
เราเล่นจริงครับเล่นจริงเหนื่อยจริง
ถ้าคุณผู้ชมชอบ ไม่ใช่แค่ดูผ่านไป แชร์ ไม่ใช่แค่ดูผ่านไปแชร์เสร็จแล้วกลับมากลับทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำได้อีก มากเท่าที่คุณต้องการได้เลย ในแต่ละเซตนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราอู้สู้ไม่ทำดีกว่าแล้วเก็บแรงไว้แบบไว้ทำ ในเซตที่เราตั้งใจว่าทำจริงๆนะครับ15 นาทีเท่านั้นเองวันต่อวันนะครับอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์พบกับเชอรี
ขอบคุณค่ะ
่ พี
สวัสดีครับ
และกับน้องเกต
ทางนี้
คำค ม สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ชมครับ ซีรีส์เท้าเปล่าที่ช่างช่วยนะครับหน้าร้านบ้านบ๊วยปิดทุกวันพุธนะครับแต่ช่างช่วยเปิดทุกวัน แหมโฆษณาเร็วมาก
เออ
เชิญพบกับคำคมสุดพิเศษวันนี้ครับเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะการกองมาจากสมอง ที่เขาตั้งใจเพื่อประเทศชาติ เพื่อบ้านเมือง
อุ้ย
เพื่อความเป็นอยู่
พอ
พอนะ
เดี๋ยวไม่
พ่อน้องเกตครับ
เคยเห็นผมนอนยัง ถ้ายังไม่เคยอ่ะมานอนกับผม
คืนกามและนี่คือเอามันออกไป
กาม